ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าไฟ UFO ตัวนี้นะคะทุกคนราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาท โอ้โห เราได้มานะคะ ตกใจเลยว่าเขาเอาอะไรมาส่งคือกล่องมันใหญ่มากเนี่ยทุกคนเราจะให้ดูกล่องกันก่อน กล่องใหญ่มาก เออมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะใส่กล่องมาให้สวยงามแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทนะคะน็อตน็อตหรือว่าอ่า ขาตั้งอ่าไม่ใช่ขาตั้งนะคะ หมายถึงว่าตัวเนี้ยเขาก็ให้มานะคะอ่าตัวนี้นะคะทุกคน นอกจากจะราคาไม่แพงแล้วนะ ยังได้โคมใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางนะ จะอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ ทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันเลยนะ นี่นะคะทุกคน ขนาดโคมเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบเซนติเมตรแบบนี้เลยนะ ก็คือเอาไปติดเนี่ยสว่างรอบบ้านแน่นอนนะคะ อ่าตัวนี้นะคะ สว่างแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะ เลยนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเอาแบบมาแบบวงกลมแบบนี้เลยเนาะทุกคนราคาไม่แพง ใครสนใจปัตตะกร้าให้แล้ว